สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับของ WIP นะครับ เป็นรุ่น W-OP4S นะครับ แล้วก็ W-PR3S นะครับมี 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น T-Phase 4Y นะครับ ความแตกต่าง ความเหมือนนะครับฟังก์ชันทุกอย่างจะเหมือนกันกับ OP4 รุ่นปกตินะครับแต่ความต่างอยู่ที่มีสัญญาณสัญญาณนะครับออกมาทางด้าน output เพื่อที่จะ ผู้ใช้งานสามารถจะเอาสัญญาณไปต่อกับ pilot lamp นะครับ โชว์หน้าตู้นะครับ เมื่อเกิดสภาวะ over under หรือ unbalance ก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าจะไปประยุกต์ใช้ก็ ไปต่อร่วมกับ ระบบ PLC หรือ SCADA ก็ได้นะครับเพื่อส่งสัญญาณเตือนไปยัง คนที่มอนิเตอร์นะครับ WP-PR3 นะเหมือนกันนะครับ สองรุ่นนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ สัญญาณที่ออกมาก็จะเหมือนกันนะครับ ครับ ภายในกล่องนะครับทางโรงงานก็จะ แถมตัว connector ตัวนี้เพื่อจะไปต่อกับสายไฟออกทางด้าน output นะครับซึ่ง ลูกค้าสามารถที่จะ ต่อนะครับ connect เข้าไปกับด้านหลังกล่องนะครับตรงนี้สามารถทำได้เลยนะครับตัวนี้ เสียบนะครับแล้วก็สามารถต่อสายออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการสาธิตการทำงานของ W-OP4S นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด demonstrate นะครับ จำลองการทำงานสภาวะ over under แล้วก็ unbalance นะครับ ซึ่งหน้าตู้ก็จะมีในส่วนของส่วนประกอบหลักก็จะมี ตัวสวิตช์ main ตัวนี้นะครับเดี๋ยว จะทำการทดสอบโดยการตัดเฟสนะครับเพื่อให้เกิดสภาวะ unbalance นะครับ ตัวนี้เป็น variac นะครับสำหรับ adjust voltage จำลองสภาวะ over under นะครับ ในตู้ก็จะมีอุปกรณ์ หลักๆอันนี้เป็น main ควบคุมนะครับแต่ว่าเราจะ focus point ไปที่ W-OP4S นะครับแล้วก็สัญญาณ signal เนี่ยก็จะ ต่อออกมาตรงโชว์หน้าตู้นะครับ ซ้ายมือสุดก็จะเป็น Signal Lamp นะครับ Over Voltage นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Signal Lamp ของ Under Voltage นะครับแล้วก็ Unbalance Voltage นะครับ เดี๋ยวมาดู จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ ครับ อันนี้ในสภาวะของ normal voltage นะครับ หน้าจอนะครับทุกอย่างเหมือนกับ OP4 ทุกอย่างนะครับ ทีนี้ เมื่อเกิดสภาวะเดี๋ยวจำลองสภาวะ over voltage ก่อนนะครับ โดยการเพิ่มไฟไปนะครับ ครับ เกิดสภาวะ over voltage นะครับ จะมีสัญญาณสัญญาณออกมานะครับ โชว์สถานะ ซึ่งตอนนี้ก็ซ้ายมือจะเห็นว่า lamp ติดนะครับ สภาวะ over voltage นะครับ กลับสู่สภาวะปกตินะครับ normal voltage นะครับ ต่อมาเรามาทำ under voltage นะครับ ครับตอนนี้คือสภาวะ under voltage นะครับ lamp ของ under voltage ติดนะครับ กลับสู่สภาวะ normal voltage นะครับ ครับทีนี้ เดี๋ยวจะจำลองสภาวะ unbalance voltage โดยการตัด แรงดัน1เฟสนะครับ ตัด L3 แล้วกันเนาะ L3 นะครับ ครับเกิด unbalance voltage นะครับ signal lamp ของ unbalance voltage ติดนะครับ ไฟกลับสู่สภาวะปกตินะครับ on ปกตินะครับ หลักการมีแค่นี้ครับ คือมีสัญญาณออกไปโชว์หน้าตู้นะเป็นสัญญาณนะครับ ตัวสัญญาณเองจะเป็น free contact นะครับ แต่ละชุดแยกอิสระต่อกันนะครับ over under แล้วก็ unbalance นะครับ relay จะเป็น contact common กับ NO แยกอิสระนะครับ แล้วก็ผู้ใช้อาจจะเอาสัญญาณไฟ 210 หรือจะเป็น 12 โวลต์ หรือจะเอา dry contact ไปต่อเข้ากับระบบ PLC ก็สามารถทำได้นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ